บอให้เขา
กระเทิน
เอาเอาอีหลีเนี่ยส่งส่งนี่มันขึ้นกล้องเลย
ให้เขาบอให้เขาซอยที่ว่ามันแตกปลายออกก่อนนะแล้วจะไปตัดเลย
มันกระเทิน
มัน ไปทาครีมหน้าขาวมาอยู่บ่มันก็ขาวดิ
โอ้ย ให้เปิดปาก
อะดูดีน่ะ ดูดีกว่าตะกี้น่ะ
ไหนพาปิดปากมา
บ่มีหรอกเอ้า
เบิ่งมาเกิดไม่ตัดผมมาเบิ่งสองคน
อุ้ย
ไอ้เจอ
ไปตัดผมฝนกระตกตายกูตายอันตายแล้วบ่รอดว่ะ
อันอัน บ่บ่อีหยังวะ
อันไม่ตัดผมพายุเขาเห็นแต่มือนี่ฝ่าห้องอยู่ก่อน
ฝนกระตกถ้าตัดมาแล้วมึงเส้นเลยว่ะ
มึงเห็นบอก
นี่ก็ใช้สาบานอย่างไรเนาะ
เห็นบักออดบ่
ปัดเลย
อ้ำ FC น่ะแหมมึงส่งเด้อแล้วบักออดเลยแหมมึงอยากบ่มึงหมดบักออดน่ะแหม
โอ้
มันไปตัดมาคือ
หูอยู่หูอยู่
เออที่เขาเอามันมาออกหนังน่ะส่งเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ยรอติดตามนะครับว่าที่เจ้าบ่าวเฮาครับโอ้เพื่อนเจ้าบ่าว
หัวเห็ด
<laughs> กูจะกูจะเอามึงมาฆ่า
ลาบควยพวกมันหมด
กูขี้เดียดสากับโคกเลยมันบ่เข้ากัน
สากใหญ่อยู่ในเหียนบ่เดี๋ยวมา
อืม
โอ้ยนี่ค่ะพี่
เก็บเงินได้จักหมื่นแล้ว
ก็ได้ยังมาลานตีเดือน
ฮะบ่รู้จักเขาสั่งหยังได้พอหมื่นบ่
บอบอหอด
หรือเศรษฐกิจบ่ดีเลย
บ้าไปเห็นงานสิบกว่ามือหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ด
ใส่เกงในไปหลายๆชั้นแหมมันตบดากเฮ็ดดากตรงๆให้มันตบ มันจั่งได้ทิปหลาย
มีแต่เมียเขาเราสิโต
ครับบ่เลยก็ว่าก็ว่าเงินจากเงินค่าทิปนั่นล่ะพอสิได้ไปแต่งไปขอโอ้กูตื่นเบิดเก้อปลาแดกอยู่ไส
แดกอยู่ในวัน
อื้อเหม็นปลาแดกอย่างแรงเลยพี่น้อง
เอ๊ะเอ๊ะอย่างก็แปลกนะคะ
อื้อ แซ่บบ่แม่นนะ
ถ้าเบิ่งว่าแสบเนี่ยถ้าเบิ่งคนว่าแสบ
เออแซ่บ
ป้าแดงก็ดูหัวเลย
สำสวยครับ เอาอันขิงไข่มามัดหัวเข่ามันแหน่ขิงไข่ไหมผูกหัวเข่า
ไม่สองขาเลย
คีบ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 อืมสีขาวขาว
เพิ่นเจ้าบ่าวตัดผมมา
ไปตัดมือเนียนยันอันฟดกระทบมันไฟดับบ่
เห็นบักออดบ่ คือบักออดบ่อ้ำ FC น่ะแหมบักออดน่ะแหมส่งเดียวกันเลยนี่
อื้อชิมมัน
บักแตงแหมมึงบ่ถิ่มลงเป็นหน่วยโลดคันสิเอาตอนใหญ่ปานนี้
นี่ ตอนใหญ่ๆสิตัวมันแสบเนาะ
สาวตอนใหญ่แห้ง
กูว่ามึงถิ่มลงเป็นหน่วยพุ่นกัดมาสิมึง
ตามบ่เป็นเนาะ
ใส่ไปแหละ
อืมเหม็นปลาแดกอืม
ไปยังอีก นี่เราโทษแซ่บหวานจ้วย
อืม
เราโทรผม
กินบ่ยอมใจเฮ้ยเราต้องดีใจแม่นบ่นี่
ดีใจยัง
ต้องดีใจเด้อ้ว่า
ดีใจยัง
แม่นบ่
ดีใจยัง
รู้สึกว่าชีวิตอิสระบ่รู้สึกว่าเสียงมันสดชื่นกว่าเก่านะ
เป็นเท่าพ่อดีใจแล้ว
แม่นอีหลีเด้อ้ายยังดีใจแทนเลย
ไอ้คนอยู่สันมันก่อน
อืม
กระเติมนึง
แม่นบ่
นะ
รู้สึกกลับมาเทื่อมาดีใจเนาะโล่งๆมันเนาะรู้สึกโล่งใจหน้าผากไปถึงหยังมาวะ
ฮะ
หน้าผากไปถึงหยังมา
มันเป็นหยัง
มันเป็นคือแผล
ลืมเลื่อม
อืม
เลื่อม
ฮะ
เลื่อม
ตึก
คือทอดมา
ตึกซับบักกอกดูมึงน้อยๆมึนตึกซับบักกอกแม่
ใส่หมูป่า
ยังว่าหมูป่าเป็นโควิด
บ่ได้ กินก่อน
โอ้ยตะกะแตนจับใส่ปากซะเนาะศูนย์แทนมันหลายค่ะ
มันเลยแห้งหนาเลยปาก
ยันมวน
โอ้ยเวลามันปากไม่ดีเลย
อืม
เวลาเขาอยู่
หมดเอ้ย ไปดีก็ยังกลับมาอยู่หมดเอ้ยจักมาให้หยัง
เออ กะอายแล้วล่ะน้ำ
ไอ้
มาแม่มาแม่อยู่
โอ้ไอ้ว่าผมมีคนล้างถ้วยซอยก็เลยอื่น ไปดีไปม่วนยังกลับมาทรมานกับมันอยู่
เออแม่นหมดกลับมาเฮ็ดหยัง
อืมไอ้ว่ามันโชคดีแล้ว ไปพ้นจากมันเนี่ย
เออ
ก็คนมันซั่ว
เรียกว่าขึ้นหนาวะผมแดงนี่ขึ้นหนาวะหมดขึ้น
สวยย้อนมึงนะ
อืม
โอ้ตอนหมกแตงแหม
ก็ยังว่า
นี่เลย
กูบอกมึงถิ่มลงเป็นหน่วยยังวะพี่น้องเอ้ยมึงตอนบักแดงมัน
ให้มันตามมา
โอ้
แต่มันเห็นเจเดือนน่ะล่ะตามอันซับตอนนี้ไงเมื่อวานเนี่ยเพิ่นว่านั่นนะมันแสบ
เฮ็ด
แต่ว่าปลาแดกเจเดียนแซ่บเลย
ไปแดกมึงมันเป็นจังไดวะมันก็นงก็เหม็นอยู่แต่ว่า
มันมันบนหัวไหม
เออเออแม่น
มันบ่นัว
มันบ่นัว
มันเหม็นอย่างเดียวนะ
ธรรมดามันต้องเหม็นแบบ
มันบ่ได้ว่ามันเหม็นหรอกมันแสบ
ใส่เกียงหรอกบ่ได้
ต้องประเดกขวดแซ่บ
ปลาแดกขวดก็มีบ่ใส่บ่แซ่บ
เอากระแทกแม่ประเดกขวด
มื้ออื่นบ่มีงานก็ไปหาไถนารับจ้างเด้อมื้ออื่นพาไปไถนารับจ้าง
โอ้ย
ให้ไร่ละให้ไร่ละยี่สิบบาทค่าแรง
ไปตึกแต่ตีห้าพุ่นละค่อยมื้อ
ทุย
อยู่ไกลพร้อม
ด่างต่างนาฬิกาปลุกก็ตีหาใบายก็บ่ตื่น
อืมบ่ตื่นมาจั่งใดไปแต่เช้า
เพิ่น
แต่มันมือเศร้าหมายถึงมือก่อน
เพิ่นบอกว่า ข่อยสิแล้วล่ะให้สุดท้ายแล้วเพิ่นว่าเออซั้นกูบ่ห่อข้าวไปให้ดอกว่าซั้น
อีนี้มือก่อนเพิ่นตั้งนาฬิกา
อ้าวเขา
ค่ะ
ปลุกตีหาครึ่งเที่ยงมันตื่นอยู่
โอ้ก็มื้อนั้นมันบ่ได้นอนเนาะ
เก็บบ่ได้นอนเนาะเก็บไปเบิ่นมาเนาะสิว่าจั่งใดเนาะ
มื้อนั้นพาเขามามื้อแรกเลย
เออแกตื่นเต้นแรงนะ
ไผสิไปได้มันมาตีสองให้ก็ไปตีห้า
หมดให้เผาบ่หมด
ตีสองอย่างมากแต่เที่ยงคืน
มึงกินยาตั้งแต่สามทุ่มพู้นติเนาะเพิ่นโทรเช็กเพิ่นย้านยาเพิ่นเบิดฤทธิ์นะย้านยาออกฤทธิ์บ่ทัน
หมดครับเปิดปากหมด
บ่มีประวัติดอกข้อย
ยื้อเอาเอาบ่หมดฟังบ่
อืม
ฟัง
เออเดี๋ยวได้ค่าเปิดปากก่อน
เดี๋ยวเรากินของมันอิ่มก่อนเราจั่งหักหลังมันมาแคทเดี๋ยวตอนนี้มันเลี้ยงตำบักแตงอยู่เราก็เตรียมหักหลังมันโลด
ยังบ่ได้กินแม่นบ่จังจังว่า
เดี๋ยวเรากินอิ่มก่อนเราจั่งหักหลังมันนี่อันนี้บ้านมันเราดู
ไปหาผัวเขาหลาย
อืมของแซ่บ
อีหยังมันตัวหนูมือนี้มันว่ามันสิพาหนูไปตลาด
ตัวหยัง มื้อเนี่ย
ฝนตกเนาะไปจังไดบัดนี้
ก็บอกไว้พาไปก่อน ไปตัดผมก่อนกลับมาฝนตกพอดีไป
สิไปหยังฟ้ากะเหลี่ยม
น้ำใส
นี่พี่น้องเอ้ย
ไอ้หยัง
แม่งตก
หวานนี่หอมเลยว่ะกูว่าหวานมากินจังซี่ว่ะ
ห่วยบ่อยู่แล้ว
น้ำเชื่อมน้ำเชื่อม
มันใส่น้ำเชื่อมมันเป็นถุงเนาะ
มันบ่หวาน
อื้ออีปอบ
ขมบ่
ซิมึงไปทายเขาที่จับข่อย
จับกระซังว่ะ
ใส่ไปเอาแก้วพุ่น
แก้วนี้ก็ได้
ซิมให้ซิมให้ซิมซื่อๆปุ่น
บ่ถึงกันเลย ถ้าได้ไปติดเล็กอยู่ เขาโทรมาตามไปติดเล็กอยู่
ติดผีบ้าหยังเขาโควิดเขาปิดคลินิกเบิดแล้ว
เอาเขาโทรมาตามตั้งแต่วันที่สามพุ่น
เอาไปสิ
หึ
เทมาเบิ้งจักหน่อยนี่
กระตากเอาไหมวะ
โบ
ยามันกัดบ่เออ
บ่แม่นมอมอมข่อยบ่นี่
หวานอีหลีคือแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่กินน้ำกันครับ
อืมเอา
งามมาเขาครับเขาละมาครับ
เอ้าถ้วยใบใหญ่ๆเมื่อวานอยู่ไหนแล้วอะ
บ่หวาน
ปะทุชอบนี้ว่าหวานเนี่ยชอบไหนอะ
บ้า
อะไรเนี่ย
อีบ้าไง
โอ๊ยอหย่างนี่โอ๊ยอืมไปหาการเป็นขนุนมาถั่วมา
อันน้องสาวกลับยัง
ฮะ
น้องหนึ่งกลับยัง
เอาเอ่ยเขาเนี่ย
เอา
เอาหมด
จะเห็นหน้าอ่อนก่อนเนาะ
อ้าวไปดีกว่าจาง
แกงแตง
มื้อนี้มีเมนู
นัวต้มแตง
เทอีอาเทหนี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 ไปเอาถ้วยอีเรื่องมาใส่ไปถ้วยแก้วอ่ะไหม
มึงบ่อยลักกินข้าวกับหยังบ่หันมา
กินเขากันยัง
ฮะ
สันมาแล้วแมันบ่
กินกับอันหน่อไม้กับอันปลาแดก ต้มหน่อไม้แหม กูก็แจ่วนำเฉยแหละแซ่บเฉยว่ะ
ข่อยเราจะเป็นลมมันแต่เขาได้กินข้าวเช้ามื้อเช้าแต่เดี๋ยวเขาวเที่ยงว่าได้กินอยู่
เอ้า
ข่อยทันได้กินข้าวบนมือข่อยยังบอกว่าอย่างเลยเดี๋ยวนี้ข่อยยังอยู่ได้
เอาใส่ถุงเลยแม่นแล้วนอนอยู่บ้านได้สิ
เอ้ยกินจ่อยๆนะมันได้ขี้โพน้อยๆยามขี้โพใหญ่มันสิขายบ่ออก
เอามื้อนี้หนูทันได้กินอย่างอยู่
เอากูก็กินหมดหมื่นเลยวะ
อืม
บอกว่าให้ไปเอาถ้วยแก้วมาใส่มันก็ล่นตัว
มันหมด
แต่ยังว่ากูหาบ่พอโอ๊ย
โอ้
ต้มมันเลยหมดอาจักฉากหนึ่งไหม
ตู้กับเขานั่นอยู่สั่นล่างนั่น
บัดเวลากูหามึงเอาบ่ปากแม่งหมูมาบอก
เออ เข้าใจเจ้าของมาหมด กูมาเฮ็ดหยังวะ
เออ
อืม
เนี่ย
อืม
มันไปนั่งถามอยู่โอ้มึงอย่างอยู่
อยู่พู้น บัดโทรไปหาเขานั่นนะเจ้าของสิมามื้อใดมื้อใดนั่น
บ่ได้บอกว่าให้มาเด้อ
วื้อ
ไม่มีวันไหนที่เกอร์จะไม่ถามหาวันกลับบ้าน
มาโลดเพิ่นว่าอั่น
โอ้ยหนาวอย่าเปิดแล้วพัดลมนั่น
อย่าเปิด
อืม
อย่าเปิดหนาว
อุ๊ยอย่าว่า
คือห่อนใช่ปะ
บ่เอาบ่เอาหือ
หึ
ห่อนบ่
ร้อนเด้
หนาว
มันอ้าวเหนียวแหมแม่นหยังดอก
เอาเฮ็ดกล้วยนี่มันฮ้อนเข้าไป
ตัววันนี้ห่อน
เอาเปิดเปิดห่างเอ้ยยังเปิดดาก
เขาให้มึงเปิดพัดลมมาเลยมึงเปิดอะ
โอ้
มึงมันเฮ็ด
เป็นลมกันเด้อ
มื้อนี้คือบอลมบ่แรงเลย
เปิดรถ
เออหนูหนาว
เรียกว่าหนาวเรื่องตากฝนมาบ่
อัน
กินทุกคนใช่ไหมน่ะ
ลูกชิ้นนี่สองเดือนเหรอ
ไอ้รัก
กำลังในทอดหมก
ไอ้รักสิกินแต่ตอน
ยำจนแซ่บอยู่
อืม
ยำรวมอร่อยมาก
อืมหูควบอยู่
หึ
หูควบอยู่
อิหยัง
หูควบ
อืมแซ่บบ่
จักเขาให้กินดี
โอ้เมียนะเออย่องได้ไหม
อืม แต่แม่มาบ่ตายกินเลย
อืม
มันคอยตายให้กิน
อืม
เอาไปเรียกยังก็ตั้งให้ผัวกิน
อืม
บอตังค์ให้กูกูตังค์มัน
เออคันมันนี่
บ่ไปเฮ็ดจักให้กิน
โอ้ก็เบิ่งมึงแหน่เป็นตาอันนี้เขาพวกเป็นกูกูสิใส่แลนเลดให้มึงกินมื้อมาเขาเว้าดิกวนตีนเขาพอเขาบ่มาแล้วคิดฮอดเขา
เจ๊
นั่งตรอมใจอยู่หมดเอ้ยนั่งกอดเสาเรือนอยู่
นั่งกอดเขาซึมเศร้าเอาจังได้ดี
เอ้ามากินข้าวกินยานำกันครับ มีแต่คนถามหาเอ้าเบิ่งให้อิ่มซะเบิ่งน้องแคทนี่
น้องแคท
ถามหาแต่น้องแคท
กลับมารอบนี้ได้แนวเรื่องเหลืองมาพอ
อืมนี่แหละครับมูลมั่ง
นี่แหละครับมูล
ปั่นมูลปั่นมั่ง
ไปบ้านได้มูลมา
มูลมั่ง
แม่ แม่ให้หน้าทงหนึ่ง
อืมบ่
ก็เลยว่าเอาหน้าหรือเอาท่องน่ะมันว่าเอาท่องหน้าบ่เอาดอก
อืม อืมได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
หน้าทงนั่นประมาณเครื่องงาน
แต่เขานัดชุบทุกเดือนบ่เอามากินมาหยานำกันครับ